กลุ่มดาวหมาจิ้งจอก ชื่อคุณศัพท์ วูดเปคูเล่ ชื่อย่อ VUL สัญลักษณ์หมาจิ้งจอก ไรเอเซชัน 20 ชั่วโมง คลิเนชัน 25 องศา เนื้อที่ 268 ตารางองศา อันดับที่ 54 จำนวนดาวฤกษ์ 0 กลุ่มดาวหมาจิ้งจอกเป็นกลุ่มดาวจางๆ ในซีกฟ้าเหนือ อยู่ตรงกลางของสามเหลี่ยมฤดูร้อน ที่ประกอบขึ้นจากดาวสว่างสามดวง คือดาวเดเนบ ดาวเวกา และดาวตากนกอินทรี ดาวหมาจิ้งจอกติดกับกลุ่มดาวหงส์ กลุ่มดาวพิณ กลุ่มดาวเฮอร์คิวลิส กลุ่มดาวลูกศร กลุ่มดาวโลมา กลุ่มดาวม้าบิน กลุ่มดาวสุนัขจิ้งจอกเป็นกลุ่มดาวขนาดเล็กและไม่มีความสว่างเลยทำให้ไม่เป็นที่รู้จักของคนโบราณ กลุ่มดาวนี้ตั้งขึ้นเฮเวลิอุสในช่วงปลายคริสตศักราชที่ 17 โดยในตอนแรกใช้ชื่อว่า วูดเปคูเล่คัมเอนเซอร์ หมายถึงสุนัขจิ้งจอกกับห่าน วาดภาพประกอบเป็นสุนัขจิ้งจอกกับห่านอยู่ ต่อมาตั้งชื่อมาเป็นปัจจุบันนี้ การมองเห็นในระหว่างละติจูด บวก 90 องศา ถึง ลบ 55 องศา มองเห็นได้ดีที่สุดในเวลา 21.00 น. ของเดือนกันยา บริเวณที่ทำการสังเกตพบ พบในบริเวณวงเวียนภิรมย์รักษ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ